สวัสดีค่ะ พบกับครูกวางในรายการ MV Kids Live ค่ะ เป็นรายการพิเศษต้อนรับเดือนสิงหาคม ซึ่งเราก็จะพบกันได้ทางเพจ Facebook ของโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวิน ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณค่ะ และด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เด็กๆต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ครูกวางก็เลยมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์สนุกๆที่เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตนเองมาฝากด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ครูกวางก็มีของรางวัลมาแจกให้เด็กๆด้วยค่ะ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมนะคะ แต่ครูกวางก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ครูกวางมีผู้ช่วยด้วยค่ะ ขอเบิกตัวผู้ช่วยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูกวาง
สวัสดีค่ะครูวิน และนี่คือครูวินค่ะ ผู้ช่วยของครูกวางในวันนี้ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการทดลองเลยค่ะ เอ แล้ววันนี้เราจะไปทำการทดลองอะไรกันดีคะครูวิน
อืม อ้าว นี่ครูกวางวันนี้มีหลอดค่ะ
โอ้ เรามีหลอดใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำการทดลองเรื่องหลอดหมุนได้กันเลยค่ะ แล้วเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรอีกไหมคะ
อืม มีขวดน้ำค่ะ อ้าว อันนี้ของครูกวางนะคะ
ขวดน้ำ
แบ่งกันคนละขวดนะคะ
ค่ะ อะไรอีกคะ
แล้วก็มีนี่ค่ะ
อ๋อ กระดาษทิชชู
กระดาษทิชชู่
่ แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ไม่ยากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ เริ่มจากนำหลอดมาวางไว้บนปากขวดแบบนี้ค่ะครูวิน
ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วางไว้เฉยๆนี่เหรอคะครูกวาง
ใช่ค่ะวางให้นิ่งๆแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ ได้แล้วค่ะ
ทีนี้เราก็จะเอามือนะคะ เข้าไปใกล้ๆหลอดแบบนี้ค่ะ
อ่า
เป็นยังไงคะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะครูกวาง
อ่า ตอนนี้
หลอดไม่ขยับอะไรเลยค่ะ
หลอดไม่ขยับเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะ เราก็จะใช้หลอดอันเดิมนี่แหละค่ะ มาถูกับทิชชู่
อ๋อ
แบบนี้
ถูตรงไหนคะครูกวาง
เดี๋ยวเราจะเน้นถูบริเวณที่ปลายทั้งสองข้างของหลอดนะคะ
ค่ะ
ถูไปเลย
ถูแรงไหมคะ
ไม่ต้องแรงก็ได้ค่ะ แต่ครูวินจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราถูไปสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะเกิดความร้อนนะคะ
อ๋อ
จะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆบริเวณที่เราถูลงไปค่ะ
ค่ะ
ถูไปเรื่อยๆเลยค่ะ เริ่มอุ่นขึ้นมาหรือยังคะ
ค่ะ อุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะครูกวาง
อ่า เดี๋ยวของครูกวาง
พอหรือยังคะแค่นี้
ต้องอีกแป๊บหนึ่งนะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเริ่มรู้สึกอุ่นๆร้อนๆขึ้นมาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะวางหลอดนี้นะคะไว้ในแบบเดิมค่ะ
อ๋อวางที่เดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบนปากขวด แล้วก็จับให้นิ่งๆนะคะ อ่าครูกวางนิ่งแล้ว
อ๋อยังเลยค่ะครูกวาง เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะค่อยๆค่ะใจเย็นๆ
อ้าว
ไหนลองครูกวางช่วย อ่านิ่งแล้วทีนี้ค่ะใช้มือของเราเหมือนเดิมค่ะเข้าไปใกล้ๆหลอดดูสิคะ
อ่า
อุ้ย
เอ้า
โอ้โห
โอ้ยหมุนเร็วมากเลยค่ะครูกวางนั่นตกลงมาเลย
เป็นยังไงคะครูวินเป็นยังไงคะ
วางใหม่ค่ะ
อ่าตอนนี้หลอดก็หมุนได้แล้วค่ะ
หมุนได้จริงๆด้วยค่ะ
แล้วครูวินรู้ไหมคะว่าทำไมหลอดถึงหมุนได้
เอ๊ะทำไมหลอดถึงหมุนได้ล่ะคะครูกวาง
เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมหลอดถึงหมุนได้ สาเหตุที่หลอดหมุนได้นั่นก็เพราะว่าหลอดทำมาจากพลาสติกเมื่อนำกระดาษทิชชู่มาถูกับหลอดจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตค่ะ พอเราเอาหลอดมาวางบนขวดแล้วใช้นิ้วมือเข้ามาใกล้ๆหลอดหลอดจึงหมุนไปตามแรงดูดของไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ แล้วรู้หรือไม่คะว่าไฟฟ้าสถิตคืออะไร ไฟฟ้าสถิตคือปรากฏการณ์ที่ประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบบนผิวของวัตถุมีไม่เท่ากันซึ่งปกติแล้วจะแสดงออกมาในรูปแบบของการดูดและผลักกันนั่นเอง ซึ่งจะเกิดประกายไฟเล็กๆแต่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราค่ะ เช่นเวลาที่เด็กๆหวีผมในช่วงที่อากาศเย็นและแห้งอย่างช่วงฤดูหนาวผมของเด็กๆก็จะชี้ฟูขึ้นมาหรือถ้าเด็กๆลองเอาลูกโป่งมาถูที่บริเวณเส้นผมจนเกิดไฟฟ้าสถิตผมของเด็กๆก็จะชี้ฟูขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ และเด็กๆก็สามารถร่วมกิจกรรมกับคุณครูได้โดยการส่งภาพการทดลองพร้อมกับใส่ชื่อและระดับชั้นของตนเองส่งมาที่ inbox ของโรงเรียนมารีวิทย์บอวิน สามคนแรกที่ส่งมาเร็วที่สุดก็จะได้รับเป็น
นี
เสื้อ เอ็ MV Kids สีสันสดใสแบบนี้ไปใส่กันเลยค่ะ
่
ส่วนลำดับที่สี่และที่ห้าก็จะได้รับเป็น หนังสือนิทานอีสปคำกลอนเอาไปอ่านที่บ้านกันเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมนำกิจกรรมการทดลองนี้ไปเล่นกันที่บ้านดูนะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญรักษาสุขภาพให้แข็งแรง สวมแมสและล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากลองมองนึกไป โลกนี้ช่างดูสวยงาม หลายสิ่งเกิดคำถาม มีการมองต่างมุม หากลองลองคิดดู จะค้นค้นพบคำตอบ ทดลองฝึกความคิด สรุปและหาเหตุผล อยากรู้สิ่งใด ให้ใช้สมองลองคิดดู พิสูจน์ความรู้ทดลองและหาคำตอบ ไม่มีสิ่งไหน ที่ยากเกินความเข้าใจเรา พิสูจน์ให้รู้และเราจะพบความจริง อยากรู้สิ่งใด ให้ใช้สมองลองคิดดู พิสูจน์ความรู้ทดลองและหาคำตอบ ไม่มีสิ่งไหน ที่ยากเกินความเข้าใจเรา พิสูจน์ให้รู้และเราจะพบความจริง